มีข่าวสารของเทรนต์อาร์โนมาพูดถึงกันหน่อยนะครับโอ้โห หูผึ่งเลยหรือเปล่ามีรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดครับจับตาอยากจะเซ็นฟรีเทรนต์อาร์โนในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าต่อสัญญากับลิเวอร์พูลล้มเหลวนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเรเรโบครับสื่อของสเปนบอกว่าเรอัลมาดริดกำลังจับตามองสถานการณ์ของเทรนต์อาร์โนอย่างใกล้ชิดเลยแบ็คขวาของลิเวอร์พูลคนนี้ว่าจะสามารถต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลออกไปได้หรือเปล่าเพราะถ้าหากพูดถึงสัญญาปัจจุบันเนี่ยก็คือฤดูกาลหน้าจะเป็นปีสุดท้ายของเขานะครับ รายงานก็บอกว่าเทรนต์มีศักดิ์เป็นทั้งผลผลิตจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลเป็นรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลแต่เพราะจะเกิดความเปลี่ยนแปลงไปยังแอนฟิลด์ครับทั้งเรื่องโครงสร้างทางยุทธศาสตร์ที่ได้ริชาร์ดฮิลมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ และจะนำไปสู่การคัดสรรผู้จัดการทีมคนใหม่เหมือนกันเพราะเพื่อจะไปหาตัวแทนของเจอร์เก้นคล็อปซึ่งประกาศแยกทางไปแล้วหลังจบฤดูกาลนี้ดังนั้นกุนซือคนใหม่รวมถึงโปรเจกต์สโมสรเนี่ยสำคัญมากต่อการกำหนดอนาคตของเทรนต์อาร์โน นั่นเท่ากับว่าเอเย่นของเทรนต์อาร์โนเองจะไม่มีการกางโต๊ะเจรจาสัญญาใหม่ในเร็ววันนี้นะครับจนกว่าจะได้รู้ว่าใครคือผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วหารือเรื่องแผนใช้งานตำแหน่งแบ็คขวาหรือว่ากองกลางดีและความสำคัญต่อทีมมากน้อยขนาดไหนของเทรนต์อาร์โนในอนาคต ความไม่แน่นอนนี้เองทำให้เรอัลมาดริดครับจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยสำหรับกรณีของเทรนต์อาร์โนไว้ต่อสัญญาใหม่ล้มเหลวก็พร้อมที่จะเสนอตัวดูดมาร่วมทีมแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า เลยสำหรับทางเรอัลมาดริดนะครับ เพราะช่วงเวลานี้แบ็คขวาตัวเก่าอย่างแดเนียลกาบาคาวก็จะหมดสัญญาพอดีเทรนต์จึงแทบจะการันตีตัวจริงแห่งซานติโกบาร์เบลไปเลยนะครับแบบมีจูดเบลลิงแฮมรุ่นน้องคนสนิททีมชาติอังกฤษเป็น teammate ด้วยนะครับยิ่งสนิทกันด้วยนะ เทรนต์อาร์โนครับอยู่ระหว่างการรักษาการบาดเจ็บเข่าอยู่ครับผลงานในฤดูกาลนี้ก็ลงเล่น ยี่สิบเก้า เกมทุกรายการทำได้ สอง ประตูกับ สิบ แอสซิสต์นะครับก็ต้องมาตามสถานการณ์ครับเหมือนทางเรอัลมาดริดกำลังมองอยู่นะครับถ้าหากว่าต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลล้มเหลว ก็เหมาะเจาะเลยที่ว่าจะดึงตัวมาร่วมทีมหลังจากหมดสัญญาเซ็นฟรีเลยในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเทรนต์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับไม่มีผิดไม่มีถูกจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม